สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาวจิตตาจันทวงศ์นะคะ นักศึกษาคณะครุศาสตร์เอกคอมพิวเตอร์ศึกษาค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับทฤษฎีของ Robert Gange นะคะ ทฤษฎีของ Robert Gange นั้น คือ Robert Gange ได้นำเอาแนวคิดและหลักการ เก้า ประการของการสอนนะคะ มาเพื่อออกแบบ บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะ เพื่อให้บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนั้น อยู่ในลักษณะที่เหมือนการเรียนการสอนในห้องเรียนจริงนะคะโดยยึดหลักการนำเสนอเนื้อหาต่างๆ และการจัดกิจกรรมเรียนรู้เนี่ยให้มีความให้มีปฏิสัมพันธ์กัน หลักการสอนมีทั้งหมด เก้า ประการนะคะ คือประการแรก เร่งเร้าความสนใจ สอง บอกวัตถุประสงค์ สาม ทบทวนความรู้เดิม สี่ นำเสนอเนื้อหาใหม่ ห้า ชี้แนะแนวทางการเรียนรู้ หก กระตุ้นการตอบสนองของบทเรียน เจ็ด ให้ข้อมูลย้อนกลับแปด ทดสอบความรู้ใหม่ และสุดท้ายนะคะ สรุปและนำไปใช้ค่ะ โดยในแต่ละประการนะคะ ก็จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ คือมาพูดถึงประการแรกกันเลย คือเร่งเร้าความสนใจ เร่งเร้าความสนใจเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความสนใจในบทเรียนของเรา อาจจะทำด้วยการจัดสภาพแวดล้อม ให้มีความดึงดูดความสนใจ เช่น การใช้ภาพกราฟิก การใช้เสียง การใช้เสียง การภาพเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ ในบทเรียนของเรา จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีความ สนใจในบทเรียน แล้วก็มีอยากจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยอยากเรียน ค่ะ มาพูดถึงประการที่สอง ประการที่สองคือบอกวัตถุประสงค์ คือการบอกวัตถุประสงค์ให้ผู้เรียนนั้นทราบก่อนเนี่ยเป็นมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ โดยเฉพาะในการสอนบนเว็บนะคะ ที่ผู้เรียนจะสามารถควบคุมการเรียนด้วยตนเองได้ การเลือกศึกษาเนื้อหาที่ต้องการศึกษาเอง ดังนั้นการที่ผู้เรียนเนี่ยได้ทราบถึงจุดประสงค์ ของบทเรียนก่อนเนี่ยจะทำให้ผู้เรียนสามารถมุ่งความสนใจไปในเนื้อหานั้นๆ เนื้อหาที่จะต้องที่เกี่ยวข้องที่ผู้เรียนสนใจนะคะ ต่อไปมาประการที่สาม ประการที่สามคือทบทวนความรู้เดิม คือการทบทวนความรู้เดิมเนี่ยจะช่วยกระตุ้นให้ผู้เรียนเนี่ย สามารถเรียนรู้เนื้อหาใหม่ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ เช่นกิจกรรมการถามตอบ หรือว่าจะเป็นการให้ผู้เรียนเนี่ยได้รวมกลุ่มกัน แล้วก็สรุปอภิปรายผล เนื้อหาเดิมที่สอนในคาบที่แล้วนะคะ ต่อมาก็คือประการที่สี่ ประการที่สี่คือการนำเสนอเนื้อหาใหม่ คือการนำเสนอเนื้อหาใหม่บนเว็บเนี่ยเราสามารถทำได้ในได้ด้วยกันนะคะหลายรูปแบบ อาจจะเป็นการนำเสนอด้วยข้อความ การนำเสนอด้วยรูปภาพ วิดีทัศน์ วิดีโอ อย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ผู้สอนควรให้ผู้เรียนนั้นก็คือผู้สอนเนี่ยควรพิจารณาลักษณะของผู้เรียนก่อนว่า พิจารณาลักษณะความสำคัญของผู้เรียนผู้เรียนนะคะ เพื่อให้การนำเสนอบทเรียนเนี่ยเหมาะสมกับผู้เรียนมากที่สุดนะคะในส่วนนี้ แล้วก็ประการที่ห้าชี้แนะแนวทางการเรียนรู้ ชี้แนะแนวทางการเรียนรู้นี่ก็คือว่าการชี้แนะให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถนำความรู้ใหม่เนี่ยไปผสมผสานกับความรู้เก่า เพื่อให้นำไปใช้ เพื่อให้ให้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ให้มีความรู้เร็วยิ่งขึ้น แล้วก็แม่นยำนั่นเองนะคะ ก็คือว่าเป็นการผู้สอนเนี่ยให้ไกด์ให้ไกด์การเรียนรู้กับผู้เรียนนั่นเองนะคะนะคะ คือประการที่หกก็คือว่ากระตุ้นการตอบสนองบทเรียน ก็คือว่าการจัดการเรียนการสอนบนเว็บ เราจึงเราควรเปิดโอกาสนะคะให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนการสอน ซึ่งอาจจะเป็นกิจกรรมการสนทนาบนเว็บบอร์ด หรือว่าการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความคิดเห็นต่างๆนะคะ ต่อมาประการที่เจ็ดประการที่เจ็ดก็คือให้ข้อมูลย้อนกลับ ให้ข้อมูลย้อนกลับคือลักษณะเด่นประการหนึ่งของการเรียนการสอนบนเว็บก็คือผู้สอนเนี่ยสามารถติดต่อกับผู้เรียนได้โดยตรงอย่างใกล้ชิด เนื่องจากบทบาทของผู้สอนนั้นเปลี่ยนจาก ผู้ถ่ายทอดความรู้ แต่เพียงผู้เดียวมาเป็นผู้ให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ก็คือว่า เราสามารถติดตาม ติดตามผู้เรียนได้ คือมี feedback ย้อนกลับต่างๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ประการที่แปด ประการที่แปดคือทดสอบความรู้ใหม่ ก็คือว่าการทดสอบความรู้ใหม่จากผู้เรียนเนี่ยเป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าการที่จะทำให้ผู้เรียนและผู้สอนเนี่ย ได้ทราบระดับความรู้ความเข้าใจที่ผู้เรียนได้เรียนต่อเนื้อหานั้นๆเนี่ยการทดสอบความรู้ในบนเว็บไซต์ก็จะทำได้หลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อสอบแบบปรนัยหรือว่าอัตนัย การทำกิจกรรมการอภิปรายกลุ่มต่างๆ ซึ่งการทดสอบนี้ผู้เรียนจะสามารถทำแบบทดสอบผ่านเว็บไซต์ก็ได้นะคะ มาพูดถึงประการที่เก้านะคะ ประการสุดท้ายก็คือ สรุปและนำไปใช้ คือการสรุปและนำไปใช้เนี่ยถือว่าเป็นประการที่สำคัญที่สุดในการเรียนนะคะ คือเราต้องสรุปประเด็นสำคัญรวมทั้งข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อให้โอกาสเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเนี่ยได้มีได้มีโอกาสทบทวนความรู้ของตนเองหลังจากศึกษาเนื้อหานั้นไปแล้ว ในขณะเดียวกันนะคะ บทเรียนนั้นเนี่ย บทเรียนจะต้องชี้แจงเนื้อหาที่เนื้อหาเกี่ยวข้องหรือว่าข้อมูลอ้างอิงต่างๆเพิ่มเติม เพื่อแนะแนวทางในให้ผู้เรียนเนี่ยได้ศึกษาในบทเรียนถัดไป หรือว่านำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองนะคะ ค่ะ ทฤษฎีการเรียนรู้ของ Robert Gange นะคะ ก็มีด้วยกันเก้าประการตามที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ก็จะเป็นทฤษฎีที่ เกี่ยวกับการเรียนการสอนการออกแบบบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะคะ ก็จะมีเพียงแค่เก้าประการค่ะ สวัสดีค่ะ